อย่าใกล้กันนะค่อยๆนะครับ ได้ทุกคน ได้ได้เขาให้ เดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาเลยนะครับ ตรวจเช็คแล้วก่อนนะครับครับ เดินเข้ามา ขอความกรุณาสวมแมสกันทุกทุกคนนะครับ ไปเลย
ขึ้นบ้านนะคะก็เลยมีวัตถุประสงค์ที่จะแจกไข่นะคะจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟองให้แก่ บ้าน คนบ้านใกล้เรือนเคียงอะค่ะ
เอ่อเราแจกเพราะสาเหตุอะไรทราบไหม
ก็เคยขอเอ่อเคยเหมือนเคยบนเอาไว้อะค่ะว่าถ้า ธุรกิจของเราสำเร็จก็จะแจกไข่ประมาณนี้ค่ะ
เป็นการบรรเทาทุกข์เอ่อช่วง การระบาดของโควิด
ใช่แล้วก็เป็นการบรรเทาทุกข์ด้วยค่ะ
แจกเพื่อบรรเทาทุกข์เอ่อช่วงลด การระบาดของโควิดให้ชาวบ้านส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเค
บ้านดีๆด้วยเดี๋ยวตก
ความหวังกับ กับคนที่ว่าเอื้ออารีนะ ขอบคุณบริษัทที่เข้ามาแจก ขอบคุณที่ประสานงานบริษัทนี้แล้วประชาชนยากไร้ในยุคโควิดนี้ได้รับแจก เพราะว่าอย่างน้อยๆเงินรัฐบาลที่ว่าจะช่วยจะช่วยน่ะ มันช้ามากที่ตายก็ตาย ตอนนี้เราอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพง เขามาต่อชีวิตให้กับคนจนๆอีกมากมายหลายชุมชน แต่ละชุมชนก็ยากไร้ทั้งนั้นหากินไม่ได้ รายได้ไม่มีแต่คนเราต้องกินต้องจ่ายทุกวัน เวลานี้วันละมื้อแล้วไม่ใช่วันละสามมื้อ